นี่เร็ว
สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง
เร็วแล้วหนูหนูทำแปลงร่างให้ให้พ่อด้วย
ที กันดั้ม TM อีกแล้วนะครับ นี่ก็มาอยู่กับ
นี่เราต้องแกะอย่างนี้ออก
รถไฟช้างอีกเหมือนเค
แกะหน้าออกปุ๊บนี่
ย ว้าวโอเคครับ เดี๋ยวพี่มาต่อรางให้ดูนะ นี่นะครับข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นี่เห็นไหม มีช้างพี่กระต่าย แล้วก็พี่ไดโนเสาร์นะครับรางก็เป็นรางสีส้มนี่สดใสเลยโอเคเดี๋ยวพี่ไปต่อรางก่อนนะ นี่นะครับไปต่อรางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ เห็นไหม ว้าวนี่นะครับโอเค เดี๋ยวเอา พี่ไดโนเสาร์ลงไปก่อนเลย แล้วก็พี่กระต่าย นี่พี่ช้างตัวเอกของเราว้าวพี่ช้างตัวสี ฟ้านะครับนี่เห็นไหม ว้าว โอเค เดี๋ยวเอา ลงเข้าไปในรางเลยนะ อ่าวางเข้าไป ต่อด้วยพี่ไดโนเสาร์ แล้วก็ต่อด้วยพี่กระต่ายของเรา โอเคเปิดสวิตช์ว้าวไปแล้ว สวัสดีครับ ว้าว นี่ ไปเลยไปเลย รถไฟช้างของเรา บ๊ายบายครับบ๊ายบายพี่รถไฟช้างพี่ไดโนเสาร์พี่กระต่าย อ่าบ๊ายบาย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับของเล่นรถไฟของเรานะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายครับ